สวัสดีค่ะ บุตรแห่งดาวพฤหัสปฏิบัติภารกิจบอกเล่าเรื่องราวดีๆบนโลกมนุษย์นะคะสำหรับวันนี้เราจะพาไปที่วัดประตูต้นผึ้งจังหวัดลำปางค่ะ วัดนี้นะคะเนื้อที่มีแค่ไร่เศษๆเองค่ะ แต่สายมูไม่ควรพลาดนะคะ เพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครบเลยค่ะ วัดประตูต้นผึ้งค่ะ เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งค่ะ สร้างเมื่อพุทธศักราช 2380 นับถึงปีปัจจุบัน มีอายุประมาณ 178 ปี สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยเจ้าน้อยขัตติยะบุตรเจ้าคำโสม โดยชื่อวัดนะคะ มาจากชื่อเข้าเวียงเหนือหรือประตูต้นผึ้ง วัดนี้ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2513 โดยมีนายสุบินเกตทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางในขณะนั้นเป็นผู้ตัดลูกนิมิตค่ะ ที่ตั้งของวัดนะคะอยู่ที่เลขที่ 1 ถนนท่ามะโอ ตำบลเวียงเหนือ อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปางค่ะ ภายในวัดจะมีกำแพงประดิษฐานพระเกจิอาจารย์ดังหลายท่านไว้ ให้นักท่องเที่ยวได้กราบไหว้บูชา เช่น หลวงปู่ทวด หลวงพ่อเกษมเขมโก ครูบาศรีวิชัย และอีกหลายๆท่านค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สักการะและทุกคนต้องมากราบไหว้มากที่สุดคือเทพบุตรบนสวงสวรรค์ชั้นดุสิต หลังจากพระเวสสันดรทิวงคตไปบังเกิดเป็นสันดุสิตเทวราชเสวตทิพย์สมบัติก่อนจุติบนโลกมนุษย์ค่ะ และตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระราหูเทพ วัดประตูต้นผึ้งเป็นวัดที่ชาวบ้านชาวลำปางรู้จักกันอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวันสำคัญทางศาสนาหรือไม่ใช่วันสำคัญก็จะมีนักท่องเที่ยวมากราบไหว้ทำบุญ มาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมทำบุญถวายสังฆทานอย่างสม่ำเสมอ พร้อมยังเชื่อว่าเมื่อมาขอพรแล้วจะสมความปรารถนา เมื่อกราบไหว้บูชาเสร็จนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะช่วยกวาดลานวัด กวาดใบไม้ที่ตกอยู่ใต้ต้นไม้ที่ขาดไม่ได้คือ ทางวัดประตูต้นผึ้งมีการรักษาพยาบาลผู้ป่วยที่เป็นโรคต่างๆ ที่รักษาอย่างไรก็ไม่หายขาดสักที ก็เลยมาปรึกษาพระอาจารย์ ส่วนใหญ่นะคะ โรคที่ไม่หายขาดก็จะเป็นโรคผิวหนัง อาจจะเป็นโรคหัดโรคงูสวัสด ผู้ที่มารักษาที่นี่ต่างก็อาการดีขึ้นค่ะ เราพามาชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบๆพระบรมธาตุนะคะ มีพระพุทธรูป โชคชัยเชียงรุ้ง โชคชัยเชียงแสน และที่เห็นอยู่นี่คือท้าวสันดุสิตเทวราชนะคะ ที่เห็นอยู่นี้คือท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะคะ อันมีท้าววิรุฬหก ท้าวธตรฐ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ และท้าววิรูปักษ์ค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะคือพระอัครสาวกเจ้านะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ แต่อาจจะไม่ทั้งหมดนะคะ แต่ว่าผู้เป็นเอกทัตตะเป็นเลิศทางด้านต่างๆ เรามาหาดูได้เลยที่นี่นะคะ ใครอยากเป็นเลิศทางด้านไหนนะคะ อยากขอพรทางด้านไหนให้ประสบความสำเร็จ ก็เอ่ยวาจาเอ่ยพระนามของพระอริยสาวกนั้นๆ และขอพรได้เลยค่ะ และที่เห็นอยู่นี้นะคะคือพระพุทธรูปปางประสูติและพระพุทธรูปปางปรินิพพานนะคะ แล้วก็มีต้นสาระนะคะ แอดชอบมากๆเลยค่ะ ต้นสาระสวยมาก และขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกๆคนนะคะ ทั้งชาวจังหวัดลำปางและชาวจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ที่ได้เข้ามาที่วัดประตูต้นผึ้ง ก็ขอให้มากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจและเป็นสิริมงคลกับตนเองและครอบครัวนะคะสำหรับคลิปนี้แอดต้องลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า ขอบพระคุณค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดแค่คนละครั้งก็พอนะคะสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ